สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเพื่อนบ้านอสม ช่องที่รวบรวมข้อมูลข่าวสารของสมาคมฌกสอสมแห่งประเทศไทย เดือนนี้หักเงินเท่าไหร่ เงินสงเคราะห์เดือนนี้ได้รับกี่บาท ติดตามรับชมกันได้เลยครับ เรื่องแรกของวันนี้นะครับ ผลการประชุมคณะกรรมการสมาคมเมื่อวันที่ หก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก จำนวนสมาชิกรับรองเดือนธันวาคมอยู่ที่ หนึ่งล้านสามแสนสามหมื่นหกพันสี่ร้อยแปดสิบ คนครับ เรื่องต่อมาครับ สมาชิกที่เสียชีวิตและสมาคมได้รับเอกสารคำขอรับเงินสงเคราะห์ครบถ้วน รอบรับรองธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก อยู่ที่ แปดร้อยเก้าสิบเอ็ด ราย โดยยอดหักเงินสงเคราะห์ต่อหนึ่งผู้เสียชีวิตในเดือนธันวาคมนี้อยู่ที่ สี่สิบเอ็ด สตางค์ จำนวนเงินสงเคราะห์ที่จะหักจากสมาชิกรอบรับรองเดือนธันวาคมอยู่ที่ สามร้อยหกสิบห้าบาทสามสิบเอ็ด สตางค์ครับ จำนวนเงินสงเคราะห์โดยประมาณรอบรับรองธันวาคมอยู่ที่ ห้าแสนสี่หมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยห้าสิบหกบาทแปดสิบ สตางค์ครับ และสมาคมจะทำการหักเงินสงเคราะห์ในวันที่ สิบห้า ธันวาคมที่จะถึงนี้ พี่ๆน้องๆสมาชิกทุกท่านอย่าลืมเหลือเงินในบัญชีให้สมาคมหักเงินด้วยนะครับ เรื่องต่อมาครับ ประเภทสมาชิกที่เสียชีวิตในเดือนธันวาคม จำนวนผู้เสียชีวิตอยู่ที่ แปดร้อยเก้าสิบเอ็ด ราย แบ่งเป็นอสม ห้าร้อยสามสิบเจ็ด ราย คู่สมรส สามร้อยห้าสิบสาม ราย และเจ้าหน้าที่จำนวน หนึ่ง รายครับ และแบ่งเพศได้เป็นเพศชาย ห้าร้อยยี่สิบห้า ราย เพศหญิง สามร้อยหกสิบหก ราย สามารถตรวจสอบรายชื่อผู้เสียชีวิตได้ที่เว็บไซต์ ฌกส อสม ดอท คอม ครับ เรื่องต่อมาครับ ข่าวประชาสัมพันธ์ ทดสอบระบบการให้บริการสมาชิกผ่าน ไลน์ Official เฉพาะผู้ที่เป็นสมาชิกแล้วเท่านั้น อยู่ในช่วงทดลองระบบครับ สามารถที่จะสแกน คิว อาร์ Code หรือกดค้นหาเพื่อนได้เลย สมาชิกก็สามารถเข้าร่วมทดสอบการรับบัตรสมาชิกตรวจสอบผลการหักเงินได้ครับ เรื่องต่อมาครับ ผลการจ่ายเงินสงเคราะห์รอบรับรองพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครั้งที่หนึ่ง เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก สมาคมจ่ายเงินไปแล้วที่ ห้าแสนเจ็ดพันเจ็ดร้อยเก้าสิบสาม บาท สี่สิบแปด สตางค์ โดยสมาคมจะทำการจ่ายยอดที่เหลือหลังจากจ่ายครั้งที่หนึ่งภายใน เก้าสิบ วันครับ เรื่องต่อมาครับ แผนการหักเงิน สมาคมจะทำการหักเงินทุกชุดในวันที่ สิบห้า ธันวาคมที่จะถึงนี้นะครับ ชุดแรกครับ ชุดหักทุกคน เงินสงเคราะห์รอบรับรองเดือนธันวาอยู่ที่ สามร้อยหกสิบห้า บาท สามสิบเอ็ด สตางค์ โดยจะเรียกหักจากสมาชิกทุกคนครับ ชุดต่อมาครับ ชุดหักเฉพาะสมาชิกใหม่ มีรายละเอียดดังนี้ครับ ชุดต่อมาครับ ชุดหักย้อนหลัง สมาชิกที่ไม่สามารถหักเงินได้ติดต่อกัน สอง เดือน มีรายละเอียดดังนี้ครับ สมาคมจะเรียกหักย้อนหลังเฉพาะสมาชิกที่เรียกหักไปแล้วหักไม่ได้เท่านั้นครับ และชุดสุดท้ายของเดือนธันวาคมครับ ชุดหักย้อนหลังเงินสงเคราะห์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีรายละเอียดดังนี้ครับ สมาคมจะเรียกหักย้อนหลังเฉพาะสมาชิกที่เรียกหักไปแล้วหักไม่ได้เท่านั้นครับ นั่นก็คือข่าวสารทั้งหมดประจำเดือนนี้ ขอบคุณสำหรับการรับชม อย่าลืมเป็นกำลังใจให้เพื่อนบ้านอสมทำคลิปต่อไปด้วยการกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม และพบกันใหม่เดือนหน้าครับ